มาด้วยหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ นางสาวปวรนันท์ชาวนาครับ อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง น้ำหนัก ห้าสิบสาม ครับ ขอเชิญนะครับ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะครับ สเต็ปลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ
เปลี่ยนจุดจ้า
โอ้โห เป็นเวทีที่มีการบอกให้สาวงามเปลี่ยนจุดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปีปีหน้าดิฉันจะมีจะมีปุ่มปุ่มไฟฟ้า
<laughs> ทำอะไรครับคุณปนัดดา
ถ้าไม่เปลี่ยนจุดดิฉันช็อตไฟแล้ว
โอ้ยโหดเกินครับ เชิญ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขยับมาด้านล่างเลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะขยับเปลี่ยนจุดจ้า เปลี่ยนอีกดอกหนึ่งลูกเปลี่ยนได้แล้วไปด้านหลังค้างอยู่นาน
ใช่ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะนี้เป็นรอบเปิดตัวก่อนนะครับ
แค่เปิดตัวลูกยังไม่ได้ประกวดจริงลูกเอ้ย กรรมการยังไม่ได้ใส่แว่นนะคะยังไม่ต้องเป็นห่วงนะคะกรรมการของเราต้องใส่แว่นก่อนในงานรอบประกวดจริงเรารู้ดีนะคะ <laughs> เอาใส่แล้วเหรอแม่
ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบสามครับ
หมายเลขยี่สิบสามค่ะนางสาวปริดาปาลมนะคะอายุสิบหกค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะน้ำหนักห้าสิบสองร้าน Flower Design สีลมส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลข ยี่สิบสี่ ครับนางสาวกนกพรหมื่นน้อยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ น้ำหนัก ห้าสิบสอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขยี่สิบห้าค่ะนางสาว วรรณธนีอินช้อยนะคะอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักสี่สิบแปดนะคะเปลี่ยนจุดค่ะลูก
และหมายเลข ยี่สิบหก นะครับนางสาวสิริมาศปิ่นสุวรรณอายุ สิบแปด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมครับ
เปลี่ยนจุดจ้ะลูก
ช่วงนี้นะครับสวยงามทุกท่านในชุดไทยรามันที่งดงามนะครับผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์พระประแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก สเต็ปมาด้านล่างได้เลยนะครับ
สเต็ปได้เลยจ้ะลูกจ้ะขยับค่ะขยับเพิ่มจุดเลยจ้ะเบียดกันไปจ้ะให้รู้ว่าเราสวยกว่าค่ะเบียดค่ะ
เชิญครับ โอ้โห
มาถึงหมายเลขยี่สิบเจ็ดดิฉันขอประกาศชื่อเอง นางสาวปณดาค่ะ วงผู้ดีไม่ใช่นะคะศรีวรมค่ะ ชื่อเดียวกันซะอย่างนั้นนะคะอายุสิบเจ็ดปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะน้ำหนักสี่สิบแปดค่ะพลโทจักราวุธผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกแห่งประเทศไทยส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ และหมายเลข ยี่สิบแปด ครับนางสาวนิชาพัฒน์สุจิพินโยอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมครับ
เปลี่ยนจุดจ้ะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด come on come on come on ค่ะลูกค่ะเปลี่ยนจุดเถอะค่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ครับ
แม่ไหว้แล้วลูก เดี๋ยวแม่จะเดินไปผลักเองนะลูกนะ
โอ้ยน่ากลัวยิ่งกว่า
หนูเห็นบ่อน้ำตรงกลางไหมคะลูก หนูเห็นบ่อน้ำตรงกลางไหมคะถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นสงกรานต์หนูเดินขยับตัวเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ครับต่อไปจะเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ
ค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะตอนนี้ข้างหลังรถติดเป็นแบบว่าสี่แยกลำสาลีแล้วค่ะลูกคะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะนางสาวลลิตาจันพรหมมีค่ะอายุยี่สิบสองปีนะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกค่ะน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
และหมายเลข สามสิบ ครับนางสาวแอนเบรินแบล็กอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ
เชิญ ยี่สิบเก้า และสามสิบลงบันไดมาได้เลยนะครับ
ลงมาเลยค่ะ ด้านหน้าขยับนะคะลูกถ้าไม่ขยับเนี่ยแม่จะประกาศเบอร์แล้วให้ตัดคะแนนแล้วนะคะ
โหดกว่านะครับ
ครับผม เพราะนี่แค่รอบเปิดตัวค่ะลูกค่ะแม่บอกแล้ว ตอนนี้หมายเลขหนึ่งกำลังมองข้างหลังมองมองข้างหลังพวกหนูด้วยความรังสีแผดเผาว่าประมาณแกขยับสักทีฉันยืนนานมากนะคะ
ต่อไปเบอร์สามสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะนางสาวเอวิตราจันดาวงค่ะอายุสิบเก้าปีนะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักสี่สิบห้านายกสโมสรโรตารี่จตุจักรส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลขสามสิบสองครับนางสาวชนัญญากว้างเสงนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมครับ
มาถึงหมายเลขสามสิบสามค่ะนางสาวนันทิดาแสงสว่างนะคะอายุสิบเจ็ดปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักห้าสิบค่ะร้านสร้างรักคุณแต้วส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลขสามสิบสี่ครับนางสาวสุพรรณษาโปไทยสงฆ์ครับอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักห้าสิบสองกิโลกรัมคุณหมูทรงขนองส่งเข้าประกวดครับ
ตรงนี้ขยับเลยนะคะหมายเลขยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าค่ะขยับให้แม่ค่ะ
เชิญสามสิบสามกับสามสิบสี่ก้าวลงบันไดมาได้เลยครับ
ไปด้านหน้าค่ะ เออ ต่อก็ด้วยหมายเลขห้าเอ่อสามสิบห้าค่ะนางสาวนันนภัสฮดคำค่ะอายุสิบหกปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองน้ำหนักห้าสิบสามเรือนวิวากาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขสามสิบหกครับนางสาววราพรเมยาโบรอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักสี่สิบเก้าสถานีตำรวจภูธรพระประแดงส่งเข้าประกวดครับ
ขยับจุดค่ะเดินค่ะต้องมี move ค่ะตอนนี้พอพูดประกาศจบต้องมี move ค่ะลูก
เชิญสามสิบห้ากับสามสิบหกสเต็ปลงมาด้านล่างได้เลยครับ
พี่ต้องขยับข้างล่างมั่งพี่พี่นพ
ขอเชิญนะครับ
พี่นพ
ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าขยับตามเลยนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ และต่อไปนะครับเราจะพบกับหมายเลขสามสิบเจ็ดกันนะครับ
ไปเลยค่ะยาวค่ะยาวเดินค่ะเดินต่อค่ะลูก
สเต็ปด้านหน้าเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์พระประแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ต่อก็ด้วยหมายเลขสามสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
นางสาวณัชนิตนนทรังสีค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักห้าสิบสองโคเรียแบรนด์เนมส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลขสามสิบแปดครับนางสาวสุนิสาบุญญาอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักห้าสิบห้า ตลาดสามแก้วพารวยส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ขยับเลยเลยค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะเชิญค่ะ